สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเสน่ห์จันนาคไซส์เล็กกันนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันนาคไซส์เล็ก ใบเขาจะมีความคล้ายรูปหัวใจ ปลายแหลม ลำต้นสีเขียว ฟอร์มจันนาคไซส์เล็กก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูเสน่ห์จันดำไซส์เล็ก ใบจะมีความคล้ายสามเหลี่ยม ปลายแหลม ใบไม่ใหญ่มากครับ ใบจะออกเล็ก ทรงสามเหลี่ยม จันนาคจะออก มนมน รูปหัวใจปลายแหลม จันดำจะออกสามเหลี่ยม ปลายแหลม พอไม่มนคมมากมันจะออกยาวๆ จันดำไซส์ใหญ่ก็จะคล้ายไซส์เล็กเลยครับ จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ปลายแหลม ก้านใบ สีน้ำตาลดำ ใบจันดำก็จะไม่ใหญ่มาก แล้วก็จันนาคก็จะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ก้านใบก็จะสี เขียวเข้ม พอโตขึ้นจะชัดนะครับ ใบจะคล้ายรูปหัวใจชัด อันนี้จันนาค ก้านใบ สี เขียวเข้ม เสน่ห์จันนาค ไซส์เล็กของจันดำ ประมาณนี้ โตขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จันดำ ส่วนจันนาคไซส์เล็กประมาณนี้ ก็มีความคล้ายกันนะครับ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ สวยแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ จันนาคก็จะสวย แบบจันนาค จันดำก็จะสวยแบบจันดำ ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ใครกลัวซื้อผิดก็สังเกตเอานะครับ โตเต็มที่จันนาคก็ฟอร์มแบบนี้แหละครับ